เจอเปล่าพี่ เอฟ ซี
ฤาษีครับผมพอจะเข้าไปข้างในได้ไหมครับ
หรือว่าจะเป็นเมืองลับแลพี่พี เอฟ ซี สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ ก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ผมตะมันป่าครับ
สวัสดีครับ ผมบาสเดินป่าพาหลอนครับ ก็วันนี้เนี่ยพวกผมทั้งสามคนเนี่ยเราเนี่ยจะมาเดินดูเมืองลับแลกันอีกครั้งหนึ่งนะ พี พี เอฟ ซี ซึ่งทำไมผมเลือกมากลางคืน เพราะว่าที่นี่เนี่ยกลางคืนของเราเนี่ยเป็นกลางวันของเมืองลับแลนะครับ พี พี เอฟ ซี ผมก็เลยต้องมาในช่วงเวลากลางคืนนะจะได้เป็นกลางวันของเขานะครับ เราจะได้เจอในตอนที่เขาเดินนะครับ พี พี เอฟ ซี ก็โอเคครับเดี๋ยวเนี่ยพวกผมเนี่ยจะขอตัวเดินทางเข้าไปข้างในกันก่อนนะครับไงเนี่ยเดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะขอตัวเนี่ยเดินทางเข้าไปข้างในก่อนนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพวกผมเนี่ยมีกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วย และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งพอเราผมลงคลิปแล้วเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือน พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปในเมืองลับแลกันเลยครับ พี พี เอฟ ซี ไปประมาณวันนั้นเราเข้าทางนี้เนาะ
ใช่แต่วันนั้นเรามาสองคนแล้วก็ครึ่งนี้
เราต้องนอนค้าง
มา สามคนมากับพี่บาสนะ
ตรงไหนวะ
ให้พี่เบิร์ดมีคนเราเนี่ย
นี่นะ
โอ้โห
เจอท่านฤาษี
ฮะเฮ้ยทุกคน
ฮะเจอท่านฤาษีอย่าไปส่องหน้าเขานะอุ้ยกำลังนั่งสมาธิกับคนเมืองลับแลเลยต้นมัน
เฮ้ยผมก็ว่าใช่นะที่เราเจอวันนั้นนะ เดี๋ยวเจอด้วย
เจอว่าพี่ เอฟ ซี
คนนี้
นี่ครับใบเยดามี่ป่ะครับครับมือเอดามี่กับท้าเป๊ะของกูไม่เจอใช่ป่ะพี่ว่าใช่นะ
ใช่แล้ว
เอางี้เดี๋ยวพี่จะกราบเขาไปกราบท่านนะโอเคเข้าไปเลยกัน
ทีนี้ก็จะเข้าไปกราบท่านฤาษีนะ
ท่านฤาษีครับ ท่านฤาษีครับ ท่านมาติปฏิบัติธรรมที่นี่นานหรือยังครับ หนู หนูอยู่เมืองลับแลใช่ไหม
น้องเขาก็เป็น
พาพี่เข้าไปหน่อยได้ไหม พาพี่เข้าไปหน่อยได้ไหม ท่านฤาษีครับ ผมพอจะเข้าไปข้างในได้ไหมครับ
เขาสี
คือพี่
คือ
สาย
เบิร์ดเข้าไป
ท่านฤาษีใส่หัว
หัว
เจรจานะ
เลยนะ
ว่าจะเข้าไปแบบ ไปเข้าเมืองลับแลได้ไหมนะ
บรรยากาศนะทุกคน
ท่านฤาษีมานั่งสมาธิที่นี่นานหรือยังครับ ท่านฤาษีมา มาเทศใช่ไหม เป็นวันเข้าพรรษาใช่ไหมครับ ออกพรรษาใช่ไหมครับ
น้องใช่
ผมขอนั่งสมาธิด้วยคนนะครับ ท่านฤาษี หนูพาพี่เข้าไปหน่อยได้ไหม ยังเดินพิเซอร์เยอะ
อ่า ผมฟังน้องเขาไม่ได้ทุกคนเพราะเขาแสบตา ที่จะทำการนั่งสมาธินะทุกคน คือเวลาเย็นๆนะ เดินกลับ
ท่านฤาษีครับ เขาไปไหนแล้วครับ เฮ้ย บัส
แต่ละพี่
เด็กในเมืองลับแลไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้
ต้นมัน
ฮะ
หายไปไหนแล้ว
ไม่รู้
แต่คุณนะก็ ก็เกทานแล้วนะต้นมัน
อืม
แต่คุณนะก็เกทานพูดนะใส่ในก็น้องอังกฤษว่า เลยในสะ ไม่ใช่กูวะ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย หายทุกคน
ท่านฤาษีไปไหนวะ
หายเฉยเลย
บาส
ฮะ หายไปไหนวะเบิร์ด
ไม่รู้ต้นมัน
ผมก็ไม่รู้นะ
ท่านฤาษีหายไปไหนวะ วันที่แล้วเรานอนกันตรงไหนวะต้นมัน
ต้นไม้ ต้นไม้
เมื่อกี้แกยังเนี่ย
อืมอืม
นั่งสมาธิกันตรงนี้เลย
อืม
ไกโอทองโยนละพาเขาเกะ ลองเดินดูหาดูแกหน่อย โอ้สองคนเลยปะกว่า ท่านฤาษีครับ สองคนแหละ เกได้อยู่
เดี๋ยวบอกว่า
อืม
โอ้ ไม่ได้
โยดีใจทั้งโยนไหนกันนะ
อืม
โย ไกโอนะ เฮ้ย ไปดามิโอเคซู ไปดามิ
อะไรเบิร์ด
ได้ยินเสียงคนเดิน
ฮะ
เคยได้ยิน
ได้ยินเสียงคนเดินแถวเนี้ย เฮ้ยท่านฤาษีอยู่นี่ไง กับน้องเขา
ไม่เคยนะ
เหมือนท่านฤาษีจะมาเตือนว่าอย่าเข้าไปยุ่งอะไรแบบ นี้เปล่า ใจเย็นบาส ไกเอาทางนั้นนะ เราค่อยๆเดินตามไป เฮ้ย หรือวันนี้จะเป็นเมืองลับแลต้นมัน
ผมว่าใช่นะ อืม
หรือว่าจะเป็นเมืองลับแล พี พี เอฟ ซี
ไม่ใช่นะ
ชี้น้องทองพ่องคุณอ่ะเนี่ยชี้น้องเบอร์เนเวนะ พี่ว่าใช่นะบาสจะเข้าไปใกล้ เมื่อเราจะมาถึงแล้วนะ
เราจะมาที่ไหนแล้วทุกคน
คือแกกำลังแบบทำอะไรกันนะ เหมือนไม่แน่ใจนะ ว่าจะเป็นเมืองลับแลหรือเปล่า
เนี่ยเดินหน่อยเชียว
นั่นแหละ
วะอันนั้น
เออพ่อแม่
เนี่ยมีเตอร์นะ ชกุ ท่านฤาษีบอกว่ามาทำอะไรกันเบิร์ด
ยาซาเดเซดูพูเชย
อะไรนะท่าน
โลดดูนะบะเก โอทองโยยี อะไรวะ
เราดูดูวะ
ไม่ต้องมาตรงนี้
โลได้ อะไรนะครับท่าน
เขาบอกว่าตรงนี้มีแต่สิ่งไม่ดี
ใช่ไหมครับท่าน
เฮ้ย
เข้ามาแล้วจะออกไปไม่ได้
เอาไงดีเบิร์ดเอาไงดีเบิร์ด เบิร์ด
ผมขอเข้าไปสักแป๊บหนึ่งได้ไหมครับท่าน
หรือว่าอันนี้ หรือว่าตรงนี้จะเป็นประตูหน้าเมืองลับแลหรือเปล่านะ
อะไรนะครับท่าน
อันนี้อาจจะเป็นประตูนะ
โลได้ ท่านบอกว่าถ้าผู้ผมเข้าไปเนี่ยเราจะออกมากันลำบาก นะครับ พี พี เอฟ ซี เราควรเอายังไงดี
จะเข้าไปดีไหม
ฮะ
จะเข้าไปดีไหมหรือว่า
เราก็ต้องปรึกษากันก่อนดิ ผม
ไม่ต้องไป
น้องแกบอกว่าอะไร
น้องรู้ได้ไงวะว่าเราจะเข้าไป
เป็นไรอะหนูถึงเข้าไปไม่ได้อะ
มันอันตราย
อันตราย
เล่าเหตุการณ์ให้หน่อยได้ไหม
บอกไม่ได้
กูลองเข้าไปได้ป่าวะ
ใจเย็น
น้องพี่ออกมาไม่ได้นะ
ไม่ต้องไป
แล้วข้างในนี้เป็นยังไงอะสวยไหม
น่ากลัว
เฮ้ย
น้องแกขึ้นเสียงใส่เลยอะเบิร์ด
ท่านฤาษีครับพาพวกผมออกไปหน่อยได้ไหมครับ พาพวกผมออกไปหน่อยบาสไปกลับท่านหน่อยดิ ไปไอ้หนู ให้แกพาออกไปหน่อย เดี๋ยวเราจะเดินหลงกันอีก
ท่านครับ ช่วยพาผู้ผมออกไปหน่อยได้ไหมครับ
เพียนพูลีนาเฉพาะ ลีนาละควะ กาเชียบะ
ได้ยินได้ยิน เดี๋ยวกูจะลองขึ้นไปกราบท่านข้างบนนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง เชื่อกู
ท่านช่วยผมออกไปหน่อยได้ไหม โอเคครับท่าน
两个手上能不能来吃碰？你拿路吃碰得了，
เบิร์ด เบิร์ด
ดูกล้องนะ
ตรงนี้เหมือนจะมียันว่ะ
ฮะ
ตรงนี้เหมือนจะมียันอะไรไม่รู้
อย่าไปยุ่งเลย
เนี่ย
น้องแกเข้าไปหายไปยัง
หายไปเลยเนี่ย เฮ้ยข้างในแบบเหมือนสว่างว่ะเบิร์ด
ข้างในสว่างเหรอ
เออ
สว่างมากว่ะ
โคตรสว่างอะ
เฮ้ย
แต่ตรงนี้แบบมืดหมดเลย
ใช่ป่ะ
เออ เฮ้ยมีคนเดินไปมาด้วยอะ
มึงเจอกี่คนวะ
หลายคนเลย
ให้ท่านฤาษีไปส่งเราดีกว่า
อะไรนะครับ
ท่านครับไปส่งพวกผมหน่อยครับลิ
ท่านท่านแกบอกว่าเราเข้ามารอบสองไม่ได้แล้วนะเบิร์ต เนี่ยมีผู้หญิงผมยาวด้วยเบิร์ต
เฮ้ย
จริง
มีมะ
นั่นน่ะนั่นน่ะน่ะ
ลิ
ไปครับท่าน
เกทาง เกจาง ไปแล้วเลย ท่านครับนำเลยครับต้นมันให้แกนำเลย นำเลยครับท่าน ต้นมัน
ไปไหม
มา
ยุงค่อนข้างเยอะนะ ท่านครับพาออกมาหน่อยนะครับ
อะไรนะท่าน
คือข้างในสว่างเลยอะเบิร์ต
ใช่ไหม
อืม
เมื่อกี้ท่านพูดอะไรไม่รู้
สว่างมากไหมบาส
โอ้โห สว่างเหมือนตอนเช้าเลยเอาง่ายๆ
เฮ้ย
เฮ้ยเจอรังนกด้วย
มีนกไหม
เขาบอกว่า
ห้ามออกเกินเที่ยงคืนใช่ไหม
ให้รีบออกก่อนเที่ยงคืน
ไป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 
ไม่งั้นจะติดเหมือนกูในวันนั้นอะ
เราต้องนอนนี้
พวกกูแม่งต้องนอนเนี่ยบาส
มันเยอะมาก
คือทรมานจัดอะในค่ำคืนนั้นอะ
ใช่เหรอ
เออ
มึงเจออะไรไหม
ไม่เจอดิ
อือหือ น่ากลัวมากปะ
สุดยอดอะ เอาออกไปเลยครับท่าน ดูดิตามป่าที่เนี่ย คือแบบยังไงโคตรรกอะ ยู เอฟ ซี
อืม
หึ ท่านฤาษีหยุดทำไม
อยู่ทำไมครับท่าน
หยุดทำไมครับ
ดีเนี่ย
ส่งได้พวกเองได้แค่นี้
อะไรนะ
อะไรนะครับท่าน
ท่านส่งให้พวกเองได้แค่นี้
เขาส่งให้เราได้แค่นี้ ไป
อ๋อไป
ตรงไปเลย
เดินตรงไปเลย
โอเคครับท่าน
ครับครับ
ครับ ครับครับ
ตรงนี้ เฮ้ย เห็นตรงนี้คุ้นๆนะ
อืม อืม
ท่านฤาษีหายไปไหนแล้ววะ
หายไปแล้วเหรอ
เฮ้ย ท่านหายไปไหนแล้ววะ
แล้วต้องคนคนนะ
น่าจะเป็นทางออกที่เราเดินออกมานะ
เออใช่
อืมใช่ใช่
นี่นะ โอเคครับพี่ เอฟ ซี ผมขออนุญาต
เดี๋ยวทุกคนจะเริ่มขอ
หาทางออกกันก่อนดีกว่า
โอเคครับเอาผมขออนุญาตหาทางออกกันก่อนนะ
มาทางออกกันนะครับ
โอเคนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยตอนนี้พวกผมเนี่ยได้ออกมาข้างนอกยังสำเร็จแล้วนะคือท่านฤาษีเนี่ยมาส่งพวกผมเนี่ย
ได้แค่ครึ่งทาง
ประมาณครึ่งทางเนาะ
ใช่
แล้วก็แกบอกให้ออกมากันก่อนนะแกออกมาไม่ได้แล้วนะครับซึ่งพวกผมก็ออกมากันเลย นะครับ พี่ พี เอฟ ซี ก็คือ ข้างในเนี่ยค่อนข้างที่จะสว่างนะครับเห็นน้องบาสพูดอย่างนั้นนะแค่แค่ไหนผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมเองเนี่ยไม่เห็นกับตานะครับ พี่ พี เอฟ ซี ก็โอเคเดี๋ยวไงพวกผมขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะดึกเอาซะก่อนนะครับยังไงเนี่ยพวกผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยมีกำลังใจถ่ายคลิปกับน้องๆนะครับ พี เอฟ ซี แล้วใครอยากให้มาเมืองลับแลอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมเนี่ยอยากจะมาพิสูจน์อยากจะเข้าไปในเมืองสักครั้งหนึ่งในชีวิต นะครับ พี เอฟ ซี เพื่อที่จะอยากรู้ความเป็นอยู่ของคนลับแลนะครับ โอเคครับ พี เอฟ ซี ผมขออนุญาตเดินทางออกจากนอกพื้นที่กันก่อนดีกว่านะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลา พี เอฟ ซี แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ พี เอฟ ซี ครับ